ที่ พระอาจารย์มอบเงินให้เราหนึ่งหมื่นนะ
ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวก็ส่วนหนึ่งก็จะพามาซื้อของด้วย
ครับผม
นะแล้วก็ซื้อของเราอยากได้อะไรก็ซื้อไป
ครับ
แล้วที่เหลือก็เอาเอาไว้ใช้
ครับผม
นั้นเดี๋ยว ลงไปซื้อของกัน
ครับผม
อ่ะยาย ไปนานไหม เมื่อกี้ไปนานไหม
นาน
นานนะนานนะอ่านานนะก็พาลูกชายไปซื้อของ
นาน
โอ
เนี่ย เนี่ย
้
อ่าไปซื้อของมาเขาอยากได้ก็ซื้อของมาให้
เออ
เนี่ยซื้อของใช้ให้แม่ด้วย
อ่าดีไหมยาย ดีไหมดีนะอ่า อ๋อเอาจะจะเอาไหว้จะไหว้จะไหว้นะเอาจะไหว้จะไหว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายก็ พระอาจารย์มอบเงินให้เราหนึ่งหมื่นบาทนะ
ครับ
เมื่อกี้เราไปซื้อของมา อ่าไปซื้อของมา อ่าทั้งหมดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ
ครับผม
ของเนี่ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทก็เหลือแปดแปดพันสาม
ครับ พันสาม ครับผม
นะเงินที่เหลือนี่ก็คือ แปดพันสามร้อย
ครับ
นะเดี๋ยวให้เงิน ไว้หมื่นหนึ่งแต่ว่าเนี่ยไปซื้อมา พันเจ็ด พันเจ็ด อ่า
แปดพันสาม
แปดพันสามร้อยเดี๋ยวจะให้เอาไว้นะยายนะเผื่อเอาไว้ใช้นะยายนะอ่าอ่า เอาไว้ดูแลแม่นะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
อันนี้ให้เพราะว่าเรากตัญญู
ครับ
อ่าเรากตัญญูก็ดูแลแม่ต่อไปนะเขาดูแลคุณยายดีนะ ดีไหม เนาะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งนะอ่าได้ซื้ออะไรให้ทำอะไรเขากินอาหารปกติใช่ไหมล่ะอ่าถ้าทำ
ใช่ครับปกติครับ
ซื้อกับข้าวให้แม่กิน
ครับ
นะ อ๋อจ้ะจ้ะนั้นเดี๋ยวจะมาไปก่อนนะยายนะ ครับอาจารย์ไหว้ไหว้ไหว้จ้ะเดี๋ยวอาต
อยู่วัดทุกพรรษาเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวอาตมาไปก่อน
ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
อ่า โอเคครับ
ประกาศประกาศ